สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับคิดว่าจะไปทำงานนะครับท่านผู้ชมก็เลยคิดได้ว่าตอนนี้ คงจะถ่ายทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้แดดมาจัดจานเดี๋ยวถ่ายภาพวิดีโอภาพออกมามันจะสวยงามนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอกลับหน้ากล้องกำนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพอดอกไม้วันนี้ครับว่า วันที่สิบเจ็ดกันยาหกสามดอกไม้ ดอกทองอุไรจะเป็นจะได้พองไงนะครับ มาพอกันเลยครับ
หมดหลบ
อ่าท่านผู้ชมมาพอแล้วครับ ตอนนี้ดอกไม้ที่เขาปลูก ไว้นะครับว่าหน้าตาเป็นจะได้นะครับ ถักเจ้านี่ก็จะเป็นดอก นี่ของห้องดอกบานเจ้าครับชื่อฝรั่งบ่ฮู้เตือครับเดี๋ยวผมจะค้นหาเขาก่อนครับหน้าตาเป็นจีอี้นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่ฮู้จักก็คอมเมนต์มาครับว่าดอกนี่ชื่อภาษาอังกฤษเป็นจะได้นะครับ
ชื่อทางวิทยาศาสตร์
นี่ครับ ท่านผู้ชม พอด้านนี้ก็ออกหลากหลายครับ อ่านะใบแบบนี้นะครับ มันมีหลายชื่อครับที่ ผมห้องนี้ก็ว่าดอกบานเจ้านะครับ หน้าตาเขาครับ ดอกงามครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะครับ เขาจะบานงามครับ เอาไปพอกันปุ่นเลยครับ ว่าบรรยากาศเป็นจะได้พองนี้นะครับ เอ่อตอนนี้ตอนนี้ก็ดอกทองอุไรก็เริ่มจะพิบานแล้วครับ เริ่มเริ่มแตงจอแล้วครับท่านผู้ชม อ่าเริ่มแตงจอแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นดอก บานบุรีครับนี่ด้านบุรี บานบุรีเขาจะ ขึ้นไปแล้วครับนี่เขาจะขึ้นต้นดอกยี่โถครับ นี่ครับบานบุรี อ่าบานบุรีครับ ตอนนี้ก็คือบานบุรี เดี๋ยวมาพอครับบานบุรีที่ผมพยายามจะให้เขาขึ้นก้างเลยนะครับ นี่คือขึ้นก้าง ตีหน้าท่านผู้ชมนี่จะเป็นดอกบัวตองครับดอกบัวตองเนี่ยวันนั้นผมตอนกิ่งแล้วนะครับ ถ้าบัวตอนกิ่งจะสูงขนาดนะครับนี่ขนาดเดือนกันยานะครับ ผมตอนไปครั้งหนึ่งแล้วครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ วันที่ วันที่หนึ่งสิงหาประมาณนั้นนะครับ เขายังสูงอยู่นะครับท่านผู้ชม ถ้าบัวตอนนี่บางงามเนี่ยนะครับนี่สูงร่วมหัวแล้วครับประมาณสองเมตรได้ อันนี้ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นดอกทองอุไรเริ่มออกแล้วครับนี่ครับดอกทองอุไร เริ่มบานสะพังแล้วครับต้นนี้ครับมีต้นนี้ ต้นหนึ่งครับ ส่วนด้านเพศก็จะเป็นผกบานบุรีครับ เดี๋ยวก่อนจะทำงานก็อยากจะให้ท่านผู้ชมมาพอดอกไม้ครับที่ผมปลูกไว้นะครับ คือนี่ผมปลูกในสวนยางพารานะครับท่านผู้ชม ก็เว้นพื้นที่ไว้พองนะครับ เอาไว้ปลูกดอกไม้ไว้เล่นนะครับ <laughs> พื้นที่ที่ผมปลูกนี่ก็ประมาณ เก็บเก็บเรียกประมาณ ไร่ปลายๆนะครับแต่บ่ถึงสองไร่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยต้นนี้ดอกทองอุไรก็ยัง ออกเตือครับช่วงนี้นะครับ แต่ต้นนี้ออกครับอลังการแล้วครับต้นนี้โอ้โห สุดยอดแห่งความสวยแล้วครับเก็บความสวยงามของท่านผู้ชมตั้งบ้านได้ครับชมว่า โอ้กลิ่นหอมมากครับโอ้โหกลิ่น เข้าหูดังแล้วครับเตะจมูกจมูกแล้วครับ โอ้ด้านนี้รู้สึกว่าทองอุไรแถบๆนี่ เขาจะออกครับนี่ครับ ด้านปุ่นก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับบนดอยปุ่นก็จะมีเมฆครับ คิดว่าฝนคงจะลงมาหำแล้วนะครับ กระจายไทยทำไว้ให้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวฝนลงมาก็คงจะ ถ่ายทำลำบากครับเพราะกล้องมือถือบ่สามารถกันน้ำได้เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็น ทองอุไรครับเริ่มงามครับ นี่ครับพอทองอุไรผสม อ่าผสมปนเปไปกับดอก บานบุรีนะครับ เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เอาขี้งัวใส่เตี้ยครับบานบุรีนะครับ ขี้งัวขี้ไก่นะครับ วันนี้ก็มากับการนักครับ <laughs> เดี๋ยวคงจะ ไปทำงานไปเอาใบตองก่อนครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศที่ ปลูกดอกไม้ไว้นะครับ นี่ก็คือเป็นดอก นี่ดอกทองอุไรแล้วครับ นี่ทองอุไร หน้าตาเป็นจะมีในต้นนี้ก็ออกดอกดีครับ ส่วนปุ่นก็จะเป็นอันดอกบัวตองด้วยครับนี่ทองอุไรครับเริ่มออกแล้วนะครับ ทองอุไรด้านนี้ก็ทองอุไรเหมือนกันครับ นี่ครับทองอุไร เริ่มออกเหมือนกันครับ นี่ครับทองอุไรที่ผมมาปลูกปีที่แล้วครับปีเดียวโอ้โหงามมากครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมครั้งนี้ก็จะเป็นดอกบัวตองครับความสูงก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนแล้วครับ นี่ปลูกมาปีเดียวครับท่านผู้ชม ปีนี้คงจะได้หันดอกแล้วครับ ประมาณเดือนตุลานะครับผมว่านะครับเดือนตุลาน่าจะได้หันแล้วครับตอนนี้เดือนกันยาจะหมดเดือนนี้แล้วครับวันนี้ที่สิบเจ็ดแล้วครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่ก็เป็น ดอกบัวตองครับ นี่ผมพยายามปลูกดอกบัวตองไว้ตั้งนักครับเพราะเขาปลูกง่ายครับ ด้วยการตัดกิ่งมาปักช้ำนะครับปักช้ำช่วงฤดูฝนนี่แหละครับ นี่เขาก็เริ่มแตกใบกันแล้วนะครับ อ่าเขาก็คงจะเดินปิกไปที่เก่าเดี๋ยวผมคงจะ ไปทำงานต่อครับ อ่า ยังบอกปิดคลิปนะท่านผู้ชมแต่พอดอกไม้ไปก่อนครับ ดอกไม้ผสมกับ บ่อน้ำครับบ่อน้ำนี่ก็ลึกมากครับบ่อน้ำนี่กินพื้นที่ไปประมาณหนึ่งไร่นะครับ นี่เป็นโครงการของกรมพัฒนาที่ดินเป็นมะยะเฮือครับทางหลวงเป็นมะยะเฮือก็คือก็คือได้น้ำได้เชยชมครับ แต่ก็อยู่บ่เหมือนครับเดือนมกราก็แห้งเลยครับแห้งหมดเลยครับ จะได้หันดอกเออได้หันน้ำกับช่วงนี้แล้วครับ อ่าเดือนกันยาไปถึงเดือนมกราเนี่ยครับได้หันแค่นี้แล้วครับ อันนี้ก็พอดอกไม้ไปก่อนครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสักตอนแรงๆนะผมจะไปทำ คลิปวิดีโอถ่ายทำตั้งภาคตะวันตกแถมกำครับอยู่ปุ่นแห่งประมาณสักสิบกว่าต้นนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ล่ำลาท่านผู้ชมไปแต่แล้วครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับสวัสดีครับ